สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวกันนอกสถานที่นะคะ จะเป็นจอ Android ติดรถยนต์ตรงรุ่นของ ISUZU D-Max ปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ เป็นตัวใหม่ตัวนี้นะคะ หน้ากากจะเป็นแบบนี้ เป็นหน้ากากหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ หน้าจอไม่ยื่นไม่นูนนะคะ ตัวนี้ค่ะ งานสวยเข้ารูปนะคะ เป็นของมิชิก้าค่ะ ตอนนี้เป็นสเปค RAM สอง ROM สามสิบสอง นะคะ เป็น Android เวอร์ชันสิบ ค่ะ ตอนนี้ติดกล้องบันทึกหน้าด้วยนะคะ สำหรับจอ Android ตัวนี้นะคะ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวรองรับสัญญาณ Wi-Fi ค่ะ อินเทอร์เน็ตนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่ใส่ซิมการ์ดนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆในเครื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นการควบคุม control พวงมาลัย ถ้าหากว่ารถมี control พวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีเครื่องบันทึกเสียงอัดวิดีโอนะคะ แล้วก็จะมี เอฟ เอ็ม ตัวนี้ วิดีโอ streaming streaming ก็คือเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ สีไฟปุ่มกดก็เป็นยังไงก็คือจะเป็นไฟในด้านนี้ ส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ทำการตั้งค่า เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันดีกว่า เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็ทั่วไปค่ะ ไปคำว่าสวิตช์ไฟหน้านะคะเราเอาเครื่องหมายติ๊ก ถูกออกเห็นไหมคะ มีแล้ว เดี๋ยวเราไปเลือกสีไฟปุ่มกด เลือกได้เลย เอาเป็นเจ็ดสีก็ได้นะคะ กระพริบตามสีแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นสีฟ้า อ่า แบบนี้ดีกว่า นี่นะคะ แล้วก็มี Equalizer นะคะ สามารถปรับ Equalizer ได้นะคะ ห้า แบนด์ค่ะ Easy Connect ก็คือว่าเราสามารถนำภาพจากมือถือเราเข้าสู่เครื่องเล่นได้ ใช้ในกรณีแบบไหนสำหรับ Easy Connect ในกรณีที่ถ้าหากว่าลูกค้า ใช้ เครือข่ายสัญญาณของ เอ ไอ เอส นะคะ ก็จะมี เอ ไอ เอส Play นะคะสำหรับการดูหนัง ท่านสามารถที่จะแชร์ภาพ Mirror Link เข้าไปในนี้ได้ หรือว่าเป็น True นะคะ ก็จะเป็น True ไอ ดี สามารถแชร์ภาพจากมือถือเข้าสู่เครื่องเล่นได้เลยค่ะ ตอนนี้จะสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็ YouTube ดูหนังฟังเพลงในรถได้ค่ะ เพียงแค่เราปล่อยสัญญาณ Hotspot Wi-Fi จากมือถือของเรานะคะ เข้าสู่เครื่องเล่น เพราะว่าตัวนี้เขาจะมีตัวสัญญาณรองรับ Wi-Fi นะคะ อย่างว่าตัวนี้เราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าแอปพลิเคชันของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ ตอนนี้ ก็กดเข้าไป ตอนนี้สัมผัสเสถียรลื่นไหลดีนะคะ เพราะว่าเป็นตัว RAM สอง ROM สามสิบสอง ทางร้านของเราจะมีตั้งแต่ RAM สอง ROM สามสิบสอง RAM สี่ ROM หกสิบสี่ แล้วก็ใหม่ล่าสุดรุ่น แอล เจ็ด ค่ะ เป็น RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใช้ ซี พี ยู แปด Core ของ Intel นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ตอนนี้เปิด YouTube นะคะ เล่นไฟล์สองจอได้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เปิด YouTube เดี๋ยวเรากดค้างไว้ ตอนนี้ YouTube นะคะ แล้วเรากดค้างไว้ค่ะ เห็นไหมคะ จะขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งหน้าจอตัวนี้ เพราะว่าหากว่าเราต้องการเดินทาง สมมุติว่าตัวนี้เป็น Google Map นะคะะเดี๋ยวลองให้ดูดีกว่า ตอนนี้ปิดไป นะคะ อันนี้เราไม่ติดตั้งนะคะ เกม อ่า เป็นตัวนี้ เดี๋ยวขยายหน้าจอก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะออกไปที่หน้าของ Google Map นะคะ แผนที่ เราไปกดสองจอค่ะ เล่นไม่ไม่ยากเลยตัวนี้ค่ะ เปิด YouTube หน้าเมื่อกี้ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็สามารถดู YouTube ได้ฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็น Google Map ได้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ จะได้ไม่ต้องรบกวนเวลาในขณะที่เราฟังเพลงนะคะ เพราะว่าเพลงของ YouTube ยังเล่นอยู่ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะดูแผนที่ตรงนี้ได้อยู่ หรือจะเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติม เดี๋ยวเราเคลียร์แอปตรงนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมค่ะ เคลียร์แอปที่เล่นไปเลยค้างทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เรากดหน้าจอเต็มได้แตะไปหนึ่งครั้ง กดนี้ค้างนะคะ สี่เหลี่ยม ก็จะทำการพบกับเต็มหน้าจอ กดไปหน้าหลักเลยค่ะ เคลียร์แอปเหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่จะเครื่องมันจะได้เร็วนะคะ เป็นอย่างถ้าเราต้องการแอปอื่นๆเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ Play Store ได้เลย ตอนนี้มือไวไปหน่อย Play Store ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมได้เลย นี่นะคะเป็นตัวติดกล้องบันทึกหน้าสำหรับ Android นะคะของ MICHIGA ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพข้างในการบันทึกนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพการบันทึกนะคะ บันทึกเต็มจอได้ค่ะ เราสามารถดูเต็มจอได้ตัวนี้นะคะ กดกลับไปหน้าหลักเพื่อที่จะให้จอเขาเล็กลง แล้วก็เราไปเล่นแอปพลิเคชันอื่นๆได้ค่ะ นะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสำหรับจอ Android DMAX ปี สองพันยี่สิบ นี้ของ MICHIGA ก็โทรเข้ามาได้ที่ พี วัน Car Audio โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง หก เก้า ห้า ศูนย์ เก้า สาม นะคะ หรือว่าเยี่ยมชมเพจ Facebook ของเราได้ที่ พี วัน Car Audio กำแพงเพชรค่ะ แอดไลน์เข้ามาหาเราได้นะคะที่ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สอง สอง หก เก้า ห้า ศูนย์ เก้า สาม ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ